ประชาชน หลายระดับชั้น ทั้ง ในระดับประชาชนชั้นกรรมกร ชาวนา คหบดี ข้าราชการ ว่า ขอให้รัฐบาลนี้อย่าเพิ่งทอดทิ้งประชาชนไปเลย มีความเป็นห่วงใยมากเพราะได้ฟังถ้อยคำ ของท่านนายกรัฐมนตรี ว่า ถ้ารัฐธรรมนูญออกแล้วก็จะไม่เกี่ยวไม่ข้องละ เขาก็ห่วงใย ในเรื่องความสวัสดิภาพของบ้านเมือง ในอนาคต ที่เกี่ยวข้องกับการแทรกแซงและจราจรต่างๆที่มี เงาฉายอยู่แล้วจะทำให้ประชาชนต้องลำบากยากเข็ญ จึงขอร้องว่าให้รัฐบาลนี้ ออกรณรงค์ การเลือกตั้งต่อไป เพื่อดำรงเป็นรัฐบาลต่อไป จนกว่าจะสิ้นวิกฤตการณ์ ถึงค่อยวางมือเถิด แต่ความอยู่เป็นสุขของประชาชนไว้บ้าง ไม่สมควรที่จะใช้ เสรีนั้น ให้เป็นการทำลายต่อความสงบสุข ความเรียบร้อย ของบ้านเมืองและประชาชน
หลังจากที่รัฐธรรมนูญออกแล้ว กฎอัยการศึกจะหมดสภาพการบังคับหรือจะต้องมีการออกกฎหมายเพื่อยกเลิก เกี่ยวกับภาวะกฎอัยการ
การใช้กฎอัยการศึกนี้นั้นนะ เป็นการประกาศภายใต้กฎหมาย ซึ่งใช้อยู่ในอดีตปัจจุบันและอนาคตด้วย โดยถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นการขัดรัฐธรรมนูญประการใด กับรัฐธรรมนูญประการใดเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับรัฐธรรมนูญ ยังคงมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกนี้ ต่อไป ผม จะดำรงถ้าหากว่า มีหน้าที่ที่เกี่ยวกับการควบคุมเลือกตั้งแล้วจะดำรงไว้ซึ่งความเป็นกลาง และควบคุมการเลือกตั้งให้เรียบร้อยและยุติธรรมที่สุด ไม่ลำเอียงแก่ฝ่ายใดๆเลย และจะไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง ในตำแหน่ง อย่าลืมนะ ในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง ข้าพเจ้ามี บันทึกเสียงไว้แล้ว อันนี้ก็ในพรรคเองก็เขาก็คัดค้านกันมาก เขาก็คัดค้านกันมาก บอกในการที่ผมมาให้สัญญาดังนี้นั้น ไม่เป็นการชอบในวิธีการของพรรค แม้แต่ในต่างประเทศที่ไหนที่ไหนก็ตาม ผู้ที่อยู่ในพรรค ก็สามารถที่จะออกไป ดำเนินการในโรงการเลือกตั้งได้ ทั้งยุโรปทั้งอเมริกาที่ไหนที่ไหนเขาทำกันทั้งนั้นทั้งนั้น ทำไมผมที่จะปลีกตัวออกห่างไปจากพรรค ผมก็บอกว่าไอ้เราจะไปยึดถือฝรั่งมันเกินไปก็ไม่ได้ เราต้องยึดถือ ความรู้สึกของประชาชนคนไทย ให้เห็น ความเป็นกลาง ให้เห็นความยุติธรรมจริง เพราะฉะนั้น ผมจะมีชื่ออยู่ในพรรคก็ตาม ผมจะมีตำแหน่งอยู่ในพรรคก็ตามแต่จะต้องเป็นชื่อและตำแหน่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง การณรงค์เลือกตั้ง การณรงค์จัดการเลือกตั้งต่างๆผมจะไม่เกี่ยวข้อง